มันอยู่ที่สังคมแล้วก็กาลเวลาอาชีพต่างๆที่ทำให้เราเติบโตขึ้นไปซึ่งมันก็จะเหลือกลุ่มเพื่อนที่เป็นแบบกลุ่มเพื่อนรักกลุ่มเพื่อนสนิทที่ต่อให้เราจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปอยู่สังคมไหนก็ตามแต่พอกลับมาทุกคนก็จะสามารถเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง
อืมใช่ค่ะ อืม อืม สังคมโรงเรียนนะคะแน่นอนว่าสมมติว่าโรงเรียนนี้มี100คน หนูเจอคนที่99ไม่รักหนูย้อนไปดูคนที่98ถึง1ค่ะ
อืม เออใช่
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครรักเราเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ KPAOS Talk ค่ะรายการที่จะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวดีๆมุมมองน่ารักน่ารักจากคนในโรงเรียนเดียวกันค่ะและหัวข้อในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าโดนใจใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
นั่นก็คือเพื่อนรักเพื่อนไม่รักทำไงดีบางครั้งเนี่ยเราทุ่มเทกับเพื่อนไปมากๆแต่กลับรู้สึกว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเราหรือไม่ได้รักเรากลับเท่าที่ควรและวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นคุณครูที่ทั้งน่ารักสวยใจดีอบอุ่น ขอให้คุณครูทั้งสองท่านเนี่ยได้แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะชื่อครูเข็มนะคะสมิตาชัยสาลีมาจากหมวดสังคมศึกษาค่ะแล้วก็เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่สองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูโบนะคะ อนันตยาพลเดชค่ะ เป็นศิษย์เก่าต่างโรงเรียนค่ะ โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลรุ่น106 ค่ะ
อืม จริงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างของสองโรงเรียนนะคะระหว่างสังคมเล็กๆในอบจกับสังคมใหญ่ๆของอำมาตย์นะคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาสอนที่โรงเรียนนี้
กลับมาสอนที่โรงเรียนนี้ในมุมมองของคนที่เคยเรียนก็จะเห็นบรรยากาศเดิมๆค่ะระหว่างกลุ่มเพื่อนกลุ่มรุ่นพี่กลุ่มรุ่นน้องก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศตอนเรียนด้วยแล้วก็เห็นความเติบโตของโรงเรียนเห็น
ใช่
อืม
พัฒนาการของนักเรียนแล้วก็มุมมองที่ได้กลับมาเป็นครูก็ได้เห็นมุมมองที่ไม่เคยเห็นมากยิ่งขึ้นกับตอนที่เรียนอยู่ ค่ะแล้วต่างอำ
อันนี้จากที่จบอำมาตย์นะคะแล้วก็ได้มาสอนที่นี่คือความแตกต่างเรื่องเด็กเลยค่ะจากอำมาตย์ห้องหนึ่งก็คือเฉลี่ยอยู่ที่45ขั้นต่ำ
อืม
อืม
อันนี้แค่30คนเพราะฉะนั้นในเรื่องการรับมือของนักเรียนค่ะก็อำมาตย์จะเยอะกว่าหน่อยค่ะ
อืม อ่า โอเค
เข้าสู่เรื่องเลยแล้วกันนะคะ
โอเค
หัวข้อของเรา
ใช่ถ้าให้พูดถึงคำว่าเพื่อนรักนี่คุณครูนึกถึงภาพแบบไหนคะ
อ่า เพื่อนรักเนาะก็มันจะเป็นคำยอดฮิตของเด็กๆสมัยนี้แล้วก็สมัยก่อน
อ่าใช่ คำเรียก รวมๆอ่ะรวมๆอ่ะ
คำเรียกรวมๆมีทั้งเพื่อนรักที่เป็นเพื่อนรักจริงๆกับเพื่อนรักที่แอบช็อต feel กันนิดนึงแต่ว่าก่อนอื่นเลยมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนาะครูโบมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเพราะฉะนั้นการที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มบุคคลในสังคมต่างๆ
อืม อืม ใช่
ซึ่งกลุ่มบุคคลที่มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามบริบทและสถานการณ์ซึ่งในหัวข้อของเราวันนี้มันคือเรื่องของเพื่อนรักเพื่อนสนิทใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ เรานิยามมาแล้วว่าเพื่อน
เรานิยามมันนี้ซึ่งคำว่าเพื่อนรักสำหรับครูมันคือกลุ่มคนที่เราอะสามารถไว้วางใจเขาได้ในทุกๆเรื่อง
อืม
เราสามารถที่จะพูดคุยเปิดอกเปิดใจกับเขาได้ในทุกเรื่องเลยแล้วก็มันจะเป็นเพื่อนที่แบบรู้สึกว่าถ้าเราผิดอ่ะเพื่อนก็กล้าเตือนเราหรือว่าถ้าเพื่อนผิดอ่ะเราก็กล้าตักเตือนเพื่อนโดยที่จะไม่มีมาคิดว่าเฮ้ยเพื่อนจะรู้สึกยังไงวะมันจะเป็นการที่แบบว่าเรากล้าที่จะพูดในสิ่งที่ผิดแล้วก็กล้าที่จะตักเตือนกันต่อให้ไม่เจอกันมานานแค่ไหนแต่พอกลับมาอยู่ด้วยกันก็สามารถ deep talk กันได้ทุกเรื่องในมุมของครูโบเพื่อนรักคืออะไรคะ
อันนี้มองคล้ายกับครูเข็มแทบทุกอย่างใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราออกมาจากบ้านสิ่งแรกที่เรามาก็คือโรงเรียนใช่ไหมคะเพื่อนแทบจะเป็นทุกอย่าง
อืม อืม
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องบางคนนิยามเพื่อนว่าเป็นเหมือนแม่เพราะอาจจะเจอเพื่อนที่แบบ
อืม
take care เราดีจังอะไรแบบนี้ก็คือเป็นทุกอย่างละกันคำนิยามค่ะ
ดูแล อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเคยไหมคะที่รู้สึกว่าเราเนี่ยรักเพื่อนมากๆเลยแต่กลับรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยรักเรากลับเท่าที่เรารักเพื่อนเท่าไหร่
อืม อ่าต้องเคยเนาะทุกคนต้องเคยเพราะว่ามันจะแตกต่างกันไปตามช่วงชีวิตของเรามันที่ครูบอกว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมดังนั้นอะในสังคมที่เราไปอยู่อะมันก็จะมีการเติบโตของกลุ่มคนในแต่ละช่วงวัยของเราช่วงเอาง่ายๆเลยวัยมัธยมของพวกเราตั้งแต่มหนึ่งเข้ามาต่างต่างคนต่างแปลกหน้ากันเป็นเพื่อนต่างโรงเรียนทุกคนต่างรู้สึกว่าต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนอะต้องการมีเพื่อนต้องการมีกลุ่ม
อืมอืม ใช่ อืม
ต้องการแบบให้เพื่อนยอมรับในสิ่งที่เราเป็น
อ่า
ซึ่งมันก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนยอมรับเรา แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นการมาด้อยคุณค่าตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราทำแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้า
อืม เพื่อนจะชอบไหมเออ
เพื่อนเพื่อนจะชอบไหมหรือว่าเพื่อนจะไม่ชอบนะแล้วเราต้องเป็นคนแบบไหนอันเนี้ยดังนั้นอ่ะครูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่รู้สึกเพื่อนไม่รักเราอ่ะเราควรที่จะเฟดตัวออกมาก่อน
อืม
แล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าในสังคมเราอ่ะไม่ได้มีแค่กลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้มันยังมีคนอีกมากมายให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกันใช่สำหรับครูครูมองแบบนี้
อืม อืม อ่าใช่ค่ะต่อยอดจากครูเข็มเลยค่ะคือเข้ามหนึ่งมาเหมือนเป็นโลกใหม่
อืม
แน่นอนจุดมุ่งหมายเดียวกันคือฉันต้องมาหาเพื่อนใหม่อาจจะมีเพื่อนเดิมมาแต่อย่าลืมว่าเพื่อนเดิมเขาก็ต้องไปเจอเพื่อนใหม่เพราะฉะนั้นทุกคนมาเริ่มเรียนรู้ใหม่หมดค่ะแล้วก็สิ่งที่เรากังวลว่ากลัวเพื่อนไม่รักเราอ่ะบางทีเราอาจจะเป็นคนเริ่มต้นด้วยซ้ำเราอาจจะไม่รักเพื่อนแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ไปด้วยกันใช่
อืม อืม ใช่ จริง อืม ใช่ ใช่การเวลาการเวลาคือตัวที่จะคอยพัฒนาความสัมพันธ์ของคำว่าเพื่อนใช่
ใช่ ใช่ อืม
และคุณครูคิดว่ามีสัญญาณไหนไหมคะที่จะบ่งบอกว่า เนี่ยคนเนี้ยไม่ได้จริงใจกับเรา
อืม
อืม
มันจากประสบการณ์ของพวกเราเนาะคือผ่านมาทุกช่วงวัยตั้งแต่ประถมมต้นมปลายเพื่อนมหาลัยเพื่อนวัยทำงาน่
เพื่อนไม่จริงใจ อ่าใช่ มหาลัย อ่าใช
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกาลเวลาถ้านี่มองคือเราไม่สามารถตัดสินคนคนเดียวได้เพียงแค่การกระทำหนึ่งสองสามครั้งแต่มันจะเป็นกาลเวลาที่ผ่านไปเราจะรู้สึกได้เลยว่าเพื่อนคนเนี้ยเราจะเห็นแค่เฉพาะตอนที่เขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเรา
ใช่ค่ะ อืมใช่ อืม
เออแต่เราจะไม่เห็นเขาเมื่อเรากำลังอยู่ในช่วงที่เราเดือดร้อน
อืมใช่
เออแล้วมันก็จะไม่ใช่ว่าเป็นแค่การกระทำแค่แบบครั้งสองครั้งนะมันจะค่อยๆเรียนรู้ได้ว่าอ๋อเพื่อนคนนี้นะเขาจะมาเฉพาะเวลานั้นเขาจะมาเฉพาะเวลานี้ส่วนอีเพื่อนคนเนี้ยจะอยู่กับเราทุกช่วงเลยต่อให้เศร้าสนุกหัวเราะอะไรก็จะอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของกาลเวลาแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองอืม
อ่าใช่ ใช่ อืม บวกเสริมกับกาลเวลาก็คือในเรื่องราวและการที่เราผ่านมาใช่
อืม
บางครั้งคือเราต้องดูด้วยว่าเพื่อนอาจจะไม่สามารถช่วยเราได้จริงๆอ่ะเราต้องดูถ้าเราอคติไปหมดก็แสดงว่าเราก็
อ่าใช่ใช่ อืมมันก็ไม่ได้เราก็ไม่ใช่เพื่อนที่ดีเหมือนกัน
ใช่ก็กลายเป็นเราแบบโดนเพื่อนเฟดไปจากเราใช่ค่ะใช่
เออใช่ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เวลาแล้วอยู่ที่การเรียนรู้ของกลุ่มเพื่อนของเราถ้าไม่โอเคก็แค่ออกมาเอออย่าไปเป็นตัว
ใช่ อืมใช่ ใช่
toxic ให้กันและกัน
อ่าใช่แต่ว่าก็ต้องมีสตินิดนึงถ้าเรารู้สึกว่าฉันไม่ชอบฉันออกมาเลยมันก็
อืม มันก็อาจจะเออมันอาจจะแบบ
นิดนึงอ่ะใช่เราลอง recheck ตัวเองว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเพื่อน
อืม ใช่
ใช่
ในมุมมองของคุณครูเนี่ยคำว่าเพื่อนรักกับเพื่อนสนิท
อืม
ต่างกันไหมคะ
เพื่อนรักกับเพื่อนสนิทมันเป็นคำที่ใกล้เคียงกันมากแต่ว่ามันจะมีอยู่แค่จุดเดียวเอาเหมือนกลุ่มเพื่อนสนิทมันคือกลุ่มเพื่อนที่เราเฮฮาปาร์ตี้กันได้ทุกเรื่องใช่ไหมแบบอยู่ด้วยกันตลอดแต่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของเรามันก็จะมีอยู่คนหนึ่งหรือสองคนที่เรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะเปิดอกคุยกับเขาในทุกๆเรื่องหรือแค่มองตากันเพื่อนก็รู้แล้วว่าเอ้ยไอ้นี่มาโอเคมึงเป็นไรวะวันนี้อะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเราทำช่วงนี้เราเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะเป็นคนมาแบบทักเราก่อนว่าเฮ้ยช่วงนี้เป็นอะไรเนาะอืมใช่
อ่าใช่ อืม อ่าใช่ ค่ะ อืม อืม อ่าใช่อืม อ่าใช่ อืม อ่าใช่ มาเช็คใช่ไหม
ใช่
ก็ อย่างที่ครูเข็มอธิบายมันก็บ่งบอกได้แล้วแหละว่ามันแตกต่างกันเลยเนาะเออเพื่อนสนิทเนี่ยคือ
อืม อืม
หนูมีกี่คนก็ตามแต่ว่าเวลาเรามีปัญหาหรือว่าเรื่องที่มีความสุขอะแน่นอนว่าทุกคนมันจะมีสักหนึ่งคนที่แวบมา
ใช่ในกลุ่มเพื่อนสนิท อ่าใช่
ทำไมฉันถึงอยากทักไปบอกคนนี้ก่อนไปเล่าก่อน
เออใช่
นั่นแหละมันก็อาจจะเป็นตัวที่ย้ำแล้วว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนรักเออ
เป็นเพื่อนรักใช่หรืออาจจะเป็นเพื่อนเขาเองที่สังเกตเราได้ว่าอ๋อเราอะกำลังไม่โอเคนะใช่
ใช่ เออ
จากที่ครูพี่เข็มนะคะครูพี่เข็มได้
หรือพี่เขียด
พูดมาเนี่ยในกลุ่มเพื่อนใช่ไหมคะแล้วทำไมบางครั้งถึงเรารู้สึกว่า
อืม
ความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเราแบบสนิทกันมากแบบสนิทกันมากๆจนแบบ
อืม อืมอืม
อืม
มันก็อยู่ดีมันก็แบบ
อยู่ๆก็เฟดตัวออกไปหรือว่าอยู่ๆ
อืมอืมอืม
ใช่
ก็คุยกันน้อยลงใช่ไหมอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยของเด็กมต้นไปมปลายอะ
อืม มปลาย
มสามไปมสี่แค่ไม่ถึงเทอมก็เปลี่ยนไปแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เออมสี่มห้ามหกเอ้าก็อยู่ๆสนิทกันตอนมสี่มห้ามหกเอาไม่สนิทกันไม่คุยกันหรือเป็นเมื่อสนิทกันมากๆตอนมปลายแต่พอไปมหาลัยเอ้าไม่คุยกันเลยไม่ทักกันเลยอะไรแบบเนี้ย
อ่าอยู่คนละกลุ่มคนละแก๊งใช่
เออมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงมาจากเวลาเหมือนกันเวลากับสังคมที่เราไปอยู่
อืม ใช่
บางทีสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนไปอยู่อาจจะทำให้เพื่อนกลายเป็นคนอีกแบบนึงหรือทำให้เรากับเพื่อนอะ
อืม อืม
มีความเข้าใจในเรื่องเดียวกันอะที่แตกต่างกันไปแต่ถามว่าทุกคนยังเป็นเพื่อนกันไหมก็เหมือนเดิมสามารถคุยกันได้ปกติแต่อาจจะแค่รู้สึกว่าไม่สนิทใจกันอาจจะแค่กลายเป็นคนที่แบบคนสนิทที่กลายเป็นคนแปลกหน้ากันไปก็มีหรือกลายเป็นคนรู้จักเฉยๆกันไปก็มีเพราะว่ามันอยู่ที่สังคมแล้วก็กาลเวลาอาชีพต่างๆที่ทำให้เราเติบโตขึ้นไปซึ่งมันก็จะเหลือกลุ่มเพื่อนที่เป็นแบบกลุ่มเพื่อนรักกลุ่มเพื่อนสนิทที่ต่อให้เราจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปอยู่สังคมไหนก็ตามแต่พอกลับมาทุกคนก็จะสามารถเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่องเหมือนกันใช่
อืม อืม ใช่ อืม อืม อ่าใช่ อืมใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ก็ต่อยอดอีกนั่นแหละเพราะว่า
อืม
มันพอเราอยู่มหนึ่งอ่ะมันอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันพอมปลายมันสังเกตได้ชัดว่าเราเริ่มแยกออกไปตามความชอบมหาลัยก็จะยิ่งแยกค่ะแล้วมหาลัยเนี่ยเป็นสังคมที่เราเรียนหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูด้วยว่าสถานการณ์ไหนที่เพื่อนเฟดไปจากเราเนาะบางครั้งคือด้วยการที่เรียนหนักพอช่วงทำงานทำงานคนละสายแน่นอนค่ะว่าสังคมมันจะแตกต่างกันเลยใช่แล้วก็บางครั้งอาจจะเป็นเราเองด้วยซ้ำที่ไม่ว่างไปเจอเพื่อนเลยเออบางทีเพื่อนทักมาฉันอยากเจอเธอ
อ่ะกลุ่มใหญ่ ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ อืม อืม เออใช่ อืมแต่เราอาจจะไม่ว่างเออใช่ก็เป็นที่กาลเวลาที่เปลี่ยนบุคคล
แต่เราเองไม่ว่างเออเราเองอาจจะไม่ว่างใช่ค่ะใช่ แต่ว่าเรื่องนี้สำหรับครูมองว่ามันอาจจะเอาไปวัดไม่ได้ว่า
เออเรา
ฉันไม่สนิทกับเธอแล้วนะแต่ว่าจริงๆคือฉันรักเหมือนเดิมแต่ฉันไม่ว่างเออ
ใช่ใช่ เออใช่คือต่างคนต่างก็คิดว่าเอ้ยไม่สนิทกันแล้วหรือเปล่าแต่จริงๆอาจจะแค่รู้สึกว่าเอาเธออาจจะไม่ว่างเราเองก็อาจจะไม่ว่างก็เลยไม่กล้ามารบกวนเวลาซึ่งกันและกันก็มีแบบนี้
อ่าใช่ เออใช่ อืมใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ก็เหมือนกับในโซเชียลที่แบบว่าเพื่อนสนิท10 ปีอะไรอย่างนี้แต่
อ่า
อืม
ว่า
ใช่
ห่างกันไปแต่สุดพอมากลับมา
ใช่
เหมือน
คุยกัน
ก็คุยกันได้ทุกเรื่อง
เดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ใช่ใช่
ไม่ได้มาต่อหนึ่งใหม่ก็คือ 1,100 1,200 ได้เลย
ก็เริ่มได้เรื่อยๆใช่เพราะว่ามันคือความสัมพันธ์ที่เราเข้าใจเพื่อนในทุกๆมิติ
ใช่ อืม ใช่
อืม ถ้าสมมติว่าเด็กคนนึงเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่าง
อืม
อืม
คุณครูควรจะทำยังไงดีคะในมุมมองของคุณครูเนี่ย
อืม
อืม
แบบว่าควรจะเว้นระยะห่างก่อนหรือว่าควรจะเข้าไปถามเลยว่าเธอเป็นอะไรอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
นี้
จากประสบการณ์เนาะครูโบเราก็เคยผ่านกันมาทั้งสองแบบที่เข้าไปคุยเลยกับที่
อ่าประสบการณ์ อ่า
fade ตัวออกมาเองที่คิดว่า
อ่าใช่
work สุดคือการที่เรา fade ตัวออกมาก่อนรู้สึกว่าให้ต่างฝ่ายต่างได้กลับไปคิดทบทวนว่าณตอนเนี้ยเรากำลังไม่โอเคกับเพื่อนคนเนี้ยด้วยเรื่องอะไรหรือเราเปลี่ยนไปณจุดไหนหรือมุมไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยณตอนเนี้ยเรากำลังเป็นคนที่เหมือนกำลังเอาความรู้สึกที่เป็นความสนิทกันอะเอามาด้อยค่าตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอะ
อืม อืม อืม
เหมือนถ้าสมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ไม่โอเคจริงๆแล้วเวลาเราต้องการจะเอาใจเขาอะมันจะกลายมาเป็นตัว
อืม
toxic กับเราเนาะเพราะฉะนั้นอะ
อืมอืมใช่
ไม่อยากให้นักเรียนอะมีความรู้สึกแบบนั้นถ้ากำลังรู้สึกว่าอยู่ในกลุ่มที่เราต้องเป็นคนเอาใจเพื่อนตลอดต้องเป็นคนที่ปรับตามเพื่อนตลอดโดยที่เพื่อนไม่ปรับตามเราอะให้
อืม อ่าใช่
fade ตัวออกมาเลย fade ตัวออกมาแล้วก็มาคิดทบทวนก่อน
อืม อืม
อย่าไปพูดกัน ตอนซึ่งหน้าเพราะว่า
ตอนกำลังเดือดอะเนาะเออ
ใช่ตอนกำลังเดือดเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเดือดอยู่ฝ่ายนี้ก็มองว่าเราไม่โอเคในมุมนี้เราก็มองว่าไอเนี้ยก็ไม่ยอมปรับตามเราเพราะฉะนั้นเฟดตัวออกมาให้ระยะเวลามันค่อยๆให้ทุกคนได้คิดทบทวน
อ่าใช่ใช่ ใช่ อ่า อืม
แล้วก็ค่อยไปคุยกันสุดท้ายแล้วการที่เราไปคุยกันตอนที่แบบห่างกันมามันอาจจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่กระชับกันมากขึ้นก็ได้
ใช่ อืม อืมใช่ค่ะ
ในมุมมองของครูโบเป็นยังไง
เห็นด้วยค่ะกับการเฟดระยะอย่างที่บอกว่าช่วงที่กำลังมีปัญหากันอะถ้าเราไปฟังทั้งสองฝ่ายแน่นอนว่า
อืม อืม เออใช่
จะใส่ไฟฝ่ายตรงข้ามกันเยูอะแยะแล้วเราในฐานะครูเนาะถ้าเจอปัญหานี้ฉันจะเข้าข้างใครจริงๆแล้วการเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราไม่ควรด้วยซ้ำเนาะเราต้องฟังแต่ว่า
ถ กเออ เออ ใช่ เราต้องเป็นตัวรับฟัง
ด้วยในขณะที่เราไปฟังเรื่องเดือดๆจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยเออมันอาจจะแบบเป็นความเท็จหรือเสริมความเข้าไปเพราะฉะนั้น
อืม เออใช่ใส่สีตีไข่
ให้เขาได้ตระหนักนิดนึงบางคนเนี่ยมันไม่ได้ตระหนักแค่ว่าเพื่อนผิดตรงนี้จริงๆแต่อาจจะได้ตระหนักถึงตัวเองด้วยว่า
ใช่ อืม <coughs> เราก็ทำผิดนะ
ที่เพื่อนเป็นแบบนี้ก็เพราะเราเป็นแบบนี้เออ่ใช่ค่ะให้เวลาเออให้ระยะเขาหน่อยใช่
เออใช ให้เวลาใช่ให้ได้ทบทวนซึ่งกันและกัน
ใช่
ก็คือเราควรเว้นระยะ
อ่าใช่
เว้นระยะ
ไว้ก่อนสักนิด
ค่ะ
ใช่ใช่ให้กลับไปทบทวนตัวเอง
หนึ่ง
ใช่
กันมากกว่า
ค่ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินครูพี่เข็มพูดว่า เราเนี่ย ก็คือไม่ควรจะเอาใจเพื่อนเกินไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ก็คือคำว่าเอาใจเพื่อนในที่นี้คือไม่ใช่การที่ไม่ใช่การปรับเออไม่ใช่การตามใจก็คือเหมือนประมาณว่าคำว่าเอาใจอ่ะคือมันเป็นจุดความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะต้องคอยตามเพื่อนอยู่ตลอดเวลาแบบว่าเพื่อนเอาแบบเนี้ยเราก็ต้องตามทั้งที่เราก็มีสิทธิ์ที่จะพูด
อืม ไม่ใช่การตามใจนะเออเออ อืมอืม อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นอะถ้าใครอยู่นะจุดความสัมพันธ์แบบนั้นที่กำลังรู้สึกว่าเราเศร้าจังเลยเราต้องคอยสังเกตบุคคลรอบข้างเราตลอดว่าเพื่อนโอเคไหมวะเพื่อนเป็นยังไงหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยให้เราอะลองหยุด
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ลองคิดทบทวนดูก่อนว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้แล้วทำไมเราถึงไม่กล้าคุยกับเพื่อนเออนั่นแหละมันคือความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างกลายเป็นตัว
อืมอืมอืม อืม
toxic ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นแบบนั้นคือไม่
อืม
healthy เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนไม่
ไม่เห็น
healthy
อืมอืมอืม
อ่ะ ขอ
ใช่
ถามคำถามซ้ำแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูคิดว่าการพยายามเอาใจเพื่อนเพื่อให้เขามารักเรามากขึ้นเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
มันเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ
มาครูโบว่าควรไหม
อ่า มองเป็นสองมุมละกันอย่างที่บอกว่าการเอาใจกับการตามใจอ่ะสำหรับครูมันคนละความหมาย
อืม อืม
การตามใจหมายความว่าเธออยากได้เธออยากมีฉันเอามาให้แต่การเอาใจเนี่ยรู้สึกว่าบางมุมควรจะทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ส่วนรวมนะคะเน้นว่าส่วนรวมเนาะเออเพราะเราดูตามสถานการณ์ละกันว่าสิ่งไหนที่เราควรทำใช่ค่ะ
อืม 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 อ่า อืม อาจ
ไม่อยากมองแยกว่าไม่ควรทำเลยหรือว่าควรทำใช
อ่า อาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าปรับเข้าหากันเออเป็นถ้าเป็นการปรับเข้าหากันอ่ะก็ควรเพราะว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันอ่ะทุกคนก็มาจากคนละพ่อแม่ครอบครัวสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันใช่ไหมเมื่อเรามาอยู่กลุ่มเดียวกันอ่ะมันก็ต้องมีจุดที่โอเคกับจุดที่ไม่โอเคถูกปะ
่ อ่าใช่ค่ะใช่ อืม ใช่ อืมใช่ค่ะ ใช่ อืมอืมใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ควรที่จะปรับเข้าหากันแต่ถ้าเราอ่ะต้องเป็นฝ่ายปรับอยู่ฝ่ายเดียวแต่นั้นคือการเรียกว่าเอาใจคือแบบถ้าสมมุติว่าเราไม่ยอมอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเพื่อนทั้งกลุ่มแอบแบนแอบอะไรเงี้ยก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic อืม
อืม อ่าใช่ใช่อันนั้น ใช่ อ่าอ่าใช่ อืม ใช่ ค่อยให้สังเกตสถานการณ์ไปละกันใช่ค่ะ
อืมใช่
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเพื่อนแบบไหนที่เราควรจะรักษาไว้หรือเพื่อนแบบไหนที่เราควรปล่อยเขาไปตาม
อืม อ๋อ
กาลเวลาของเขา
อืม
เออ
ตามหน้าที่ของเขา
นี่ไง keyword เขาหลุด keyword ออกมาแล้วว่ากาลเวลา
อ่า อ่าใช
ใช่เพราะว่าเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้เพียงแค่การกระทำแค่ครั้งสองครั้ง
่ อันนี้ ค่ะ
มันต้องปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลาการเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตของเราประสบการณ์ชีวิตอะจะช่วยเราได้มากที่สุดใช่
อืม ใช่อันนี้สำคัญมาก
จริงเพราะว่าเอาสังเกตไหมล่ะตอนมต้นเราโกรธเพื่อนง่ายไหมโกรธง่ายมากนิดหน่อยก็โกรธนิดหน่อยก็เหวี่ยงกินเส้น
ๆอืมง่าย เพื่อนใช่เพื่อนไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันวันนี้ฉันโกรธอ่ะ
กิน ก็งอนงอนตอนประถมเป็นไงเพื่อนล้ำขอบโต๊ะนิดนึงโกรธอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีการโกรธที่หลากหลายรูปแบบกันไปแต่สุดท้ายแล้วอะเราจะค่อยๆตกตะกอนความคิด
อ่าใช่ อ่าใช่ อืม
ประสบการณ์จะคอยสอนเราว่าเพื่อนแบบไหนที่เราควรรักษาไว้เพื่อนแบบไหนที่เราควรออกห่างหรือเพื่อนแบบไหนที่เราควรอยู่ด้วยแค่ทำงานร่วมกันอย่างนี้เออใช่
อ่าใช่ค่ะใช่
อืม
อ่ะอันนี้เห็นด้วยก็ด้วยวุฒิภาวะเนาะอะไรที่เราโตขึ้นการตัดสินใจของเรามันจะตระหนักได้มากขึ้นเราจะมีเหตุผลมากขึ้นค่ะเราจะไม่ใจร้อนบุ่มบ่าม
อืมใช่ อืม ใช่ เออ
ฉันไม่ชอบอันนี้อันนี้อันนี้
เออเราก็ตัดเลยอันนี้มันง่าย
ใช่ด้วยประสบการณ์ที่เราเจอมาบางทีแบบเราอาจจะโดนเพื่อนคิดในแง่ลบกับเรามาแล้วเราจะตระห่นักได้ว่าถ้าฉันไปคิดแบบนั้นเพื่อนอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้อ่าใช่ค่ะประสบการณ์มันสำคัญประสบการณ์ใช่
อ่าใช เออประมาณนั้น ประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิตเลยจริงเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องแบบไม่ต้องใจร้อนค่อยๆเรียนรู้ไปแบบทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโตไปตาม่ช่วงวัยของตนเองไม่ต้องไปเครียดมากเกินไม่ต้องไป stick กับชีวิตมากเกินว่า
อ่าใช่ใช่ อืม ใช อืม อ่าใช่
เราจะต้องหนึ่งสองสามสี่บางทีเราอาจจะห้าสี่สามสองหรือว่าแบบสองสี่ห้าหกอย่างนี้ไปก็ได้ทุกคนมี
อ่าใช่ใช่
step ชีวิตเป็นของตัวเอ่งอืมใช่
อ่าใช
โหฟังแล้ว <laughs> จากที่ <laughs> คือด้วยความที่ก็ ยังเป็นคนที่
อะยังอยู่ในช่วงนี้
ยังอยู่ในช่วง
อ่า
เนาะใช่
นี้
เข้าใจเข้าใจ feel ใช่
ไหมเออเข้าใจใช่เพราะช่วงมปลายจะเป็นช่วงที่ sensitive กับเรื่องเพื่อนมาก
ทุกคนค่ะใช่
ใช่
ที่สุดเออ
คืออยากให้ปล่อยจอยตามช่วงชีวิตเราไม่ต้องคิดโตนำหน้าใช่
ใช่ปล่อยจอยไปเลยจริงๆเราปล่อยให้เราเป็นเด็กในวัยนี้แหละไม่ต้องไปเออจริงไม่ต้องไปเป็นแบบผู้ใหญ่ที่โตเกินวัยเออรู้สึกยังไงก็ทำไปแบบนั้นแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะตกตะกอนมาเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เราก็จะโอเคไปกันกับมันเองใช่
อ่าใช่ค่ะสนุกให้สมเรา อืมใช่ใช่ อืม อ่าใช่ อืม
ด้วยความที่ว่าช่วง วัยมัธยมเนี่ยค่ะเรื่องเพื่อนมันจะค่อนข้างที่จะแอบมีความเซนซิทีฟนิดนึงถ้าสมมติว่าถ้าเรารู้สึกเสียใจที่
sensitive อืมอืม อ่า
แบบว่าเพราะเพื่อนไม่รักหรือว่าแบบเพื่อนไม่เห็นคุณค่าของเราเนี่ย
อืม อืม
ครูอยากบอกอะไรกับคนคนนั้นไหมคะ
อืมอยากบอกอะไรเอาให้ครูโบพูดเลย
กับนักเรียนคนนั้นนะคะที่รู้สึกแบบนั้น
กับนักเรียนคนนั้น
จริงๆแล้วรู้สึกว่าถ้าคนนี้ไม่รักอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนที่รักเรา
อืม
ในสังคมโรงเรียนนะคะแน่นอนว่าสมมติว่าโรงเรียนนี้มี100คน หนูเจอคนที่99ไม่รักหนูย้อนไปดูคนที่98ถึง1ค่ะ
อืม เออใช่
ใช่ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีใครรักเราเลยบางทีเราอาจจะยังไม่เจอเพื่อนที่อยู่ในจุดเดียวกันจุดที่ชอบเดียวกันจุดที่สนใจอะไรเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวหนูโตไป
อืม ใช่ อืม
สังคมมัธยมเราก็จะเริ่มใหม่เหมือนกัน
อ่า
ฉันจะไปเจอเพื่อนใหม่ฉันจะทำยังไงเรียนรู้ยังไงใช่ค่ะนี่มองว่าไม่ต้องกลัวการอยู่คนเดียวใช่เดี๋ยวเราจะเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน
อืม ใช่ เพื่อนมต้นเพื่อนมปลายจริงจริง ใช่ใช่คำว่าอย่ากลัวการอยู่คนเดียวคือคำที่ดีมากเพราะว่าเพื่อนที่ดีที่สุดคือใครก็คือตัวเราเองถูก่ต้องแต่ว่าด้วยความว่าช่วงวัยของเรานะตอนเนี้ยเพื่อนยังสำคัญมากๆอยู่ถูกไหมเพราะว่ามันจะรู้สึกเป็นการที่แบบเราต้องไปกับเพื่อนอะเราต้องมีเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนว่าไปแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนอะแคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากๆถ้ารู้สึกว่าจุดนั้นที่เราอยู่อะไม่โอเคเราก็เปลี่ยนตัวออกมาเลยเพราะเหมือนที่ครูโบบอกว่าเพื่อนไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้
ใช่ อืม ใช อืม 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 อ่าใช่ อืม อืมใช่
บางทีอะ มันยังมีเพื่อนที่เรายังไม่ค้นพบอะอยู่อีกมากมายเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าการที่เราเป็นคนแบบเนี้ยเราจะไม่มีเพื่อนเออเพราะฉะนั้นให้ลองดูไปก่อน
อืมใช่ อืม อืม อ่ะอันนี้ขอเพิ่มเติมเอาเป็นมัธยมละกันส่วนใหญ่จะชอบนับแบบฉันเพื่อนเยอะฉันมีเพื่อนเยอะให้เธอเห็นแต่จริงๆแล้วเดี๋ยว
อืม อ่าใช่ จริง
feel มหาลัยหนูจะรู้เลยว่าแค่หนึ่งคนที่เป็นเพื่อนอ่ะ
จริง ถูก
มันจะพาให้ชีวิตหนูดีมากกว่าคนที่มีเพื่อนเป็น
ดีขึ้นใช่ ใช่สุดท้ายแล้วเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่มต้นจนถึงมจนถึงแบบตอนเนี้ยที่แบบ10
เยอะๆใช่ ใช่ เออ
กว่าปีเลยก็มีอยู่ประมาณสามคนเออใช่สามคนที่
ใช่ใช่ อันนี้ก็ห้าคน
เออที่เป็นสามคนที่เรารักที่สุดเออที่เราแบบว่าไม่ว่าเพื่อนจะเจอสถานการณ์อะไรเราก็
คือแบบ คัดมาแล้ว เออ อ่าใช่
support พ่อแม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช่ใช่
อ่าใช่ค่ะ feel เดียวกันเรา feel เดียวกัน
มันจะมีเพื่อนแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะชีวิต
อืม อืมใช่
จริง
และครูคิดว่าการรักเพื่อนที่ดีที่สุดควรเป็นแบบไหนคะ
การรักเพื่อนที่ดีที่สุดควรเป็นแบบไหนใช่ไหมก็คือเหมือนที่พวกครูบอกไปเลยว่าการรักเพื่อนที่ดีที่สุดนั่นคือการที่เพื่อนไม่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเรากำลังด้อยคุณค่าตัวเองอยู่
อืม อ่าใช่ค่ะ
เออเป็นการรักเพื่อน
อ่ะอันนี้อันดับแรกเนาะมันจะไม่บั่นทอนเราเออใช่
ใช่อันดับ แรกเลยคือเพื่อนจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่า
อืม
เวลาเราไม่โอเคแล้วเราไปหาเพื่อนคนนั้นอะเรา happy ทุกคน happy เราไม่ได้เป็นตัว
อ่าใช่
toxic กับเพื่อนเอออย่างเดียวกันคือคำว่า
ใช่
toxic กับเพื่อนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันทุกคนจะชอบคิดว่าปัญหาของเราคือปัญหาที่ใหญ่
อืม อืม
แล้วบางทีอะเราต้องดูสถานการณ์ของเพื่อนด้วยว่าณตอนนั้นเพื่อนเขาโอเคอยู่หรือเปล่าการที่เราจะเอาปัญหาไปเพิ่มให้เพื่อนอะมันก็ไม่ควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะ
อืม อืม
ต่างฝ่ายต่างจะต้องรู้สึกแคร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันคอยสังเกตซึ่งกันและกันว่าในช่วงเนี้ยเพื่อนเป็นยังไง
อืมอืม อืม อืม
เออหรือถ้ารู้สึกว่ามันก็จะมีกรณีหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาเงียบๆไปแต่เราไม่กล้าทักจริงๆอ่ะเพื่อนอ่ะอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่กล้าทักมาหาเราก่อน
อ่าใช่ อ่า อืม
ให้เราอ่ะเป็นคนที่เข้าไปหาเพื่อนก่อนบ้างก็ได้ใช่เพราะว่าเพื่อนอาจจะต้องการเราอยู่
อืม อ่าใช่ค่ะ
อืมใช่ประมาณนั้น
อืม
ของครูโบ
อ่ะอันนี้เห็นด้วยเหมือนกันใช่เพราะว่า
อืม
คนที่สามารถบอกอะไรได้หมดนะใช่แล้วก็ดูตัวอย่างสถานการณ์อย่างที่ครูเข็มบอก
จริง อืม
เราเดี๋ยวนี้เราติดตามได้ง่ายเนาะชีวิตไลฟ์สไตล์เพื่อนเป็นยังไงอ่ะงานหนักไหมเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ใช่เหมือนอย่างครูพอมาทำงาน
ใช่ คือเออ ใช่ อืม
<laughs> ก็หนักเพื่อนก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้เจอ
ก็หนักใช่เพื่อนก็หนักเหมือนกันคือต่างฝ่ายต่างหนักคือเราจะสังเกตได้เลยว่า
อ่าใช่ ใช่แบบ เราจะเข้าใจ feel เลยว่าเออช่วงนี้แก๊งเรายังเจอไม่ได้เนาะเออ
ใช่ เออ ใช่ในช่วงที่เปิดเทอมอย่างเนี้ยเพื่อนก็จะรู้เลยว่าโอเคครูอ่ะครูกำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเพื่อนจะไม่เอาปัญหามาใส่ครูในช่วงเปิดเทอม
ใช่ อ่าใช่ เอออ่า อ่าใช่
แล้วครูเองก็จะไม่เอาปัญหาไปใส่เพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อนก็ทำงานอะเราก็ทำงานแต่เราก็จะมาเจอกันนะตอนที่ทุกคนแบบโอเคตอนนี้แหละแบบอย่างช่วงปีใหม่เนาะปีใหม่ช่วงถ้าเหมือนเป็นสังคมมหาลัยก็จะเป็นช่วงตุลาช่วงที่ครูทุกคนเทอมทุกคนก็จะมาใส่กันเลยว่าโอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยเลิกเรา
อ่าใช่ใช่ อ่า บาง feel ตอนนั้นเรารู้สึกว่าปัญหานี้มันหนักมากฉันไม่กล้าเล่าเพื่อนแต่พอได้ถึงเวลาที่นัดเจอกันอ่ะ
ใช่ เออ พอเราสามารถแก้ปัญหาได้แล้วอ่ะมันจะเบาลงทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นร้อยแล้วเราก็
มันเบาลงเออมันเบาลงใช่ อ่าใช่ แล้วเราได้กำลังใจจากเพื่อนนะเพื่อนบอกว่าเธอเก่งเธอผ่านมาได้
ใช้ชีวิต อืม เออใช่ใช่มันจะแบบนั้น
ถูกต้องเออ
ฟังแล้วมันก็
อย่าร้องนะคะ
เออจริงอย่าร้องนะคะอย่าร้องนะคะ
ก็นะคะ อยากจะให้คุณครูแบบว่าเล่าประสบการณ์ของตัวเองหน่อยว่าเกี่ยวกับแก๊งเพื่อนตัวเองก็ได้ค่ะว่ามีเรื่องอะไรที่มันแบบ
โอเค
อืมที่รู้สึกว่าโอ้ยผ่านมาได้ลูกเก่งมาก
โอ๊ย
อืม
อย่างนี้เนาะ
เอาคุณเข็มก่อนละกัน
ของนี่ตอนสอบเข้ามหาลัยเพราะว่าเอาเพื่อนเพื่อนที่สนิทด้วยจนถึงทุกวันเนี้ยไปเรียนมหาลัยเดียวกันหมดเลยก็คือที่มช
อืม ตั้งแต่มัธยมเหรอคะโอ้
แต่ว่า ตั้งแต่มัธยมมัธยมเลยตั้งแต่มหนึ่งจนณ
อืม
ตอนเนี้ยคือผ่านกันมาทุกช่วงเวลาตั้งแต่แบบมต้นเปลี่ยนไปมปลาย
อืม
มปลายเข้ามหาลัยมหาลัยจบมายังไม่มีงานทำอย่างเงี้ยคือผ่านกันมาทุกช่วงแบบพูดแล้วก็จะร้องไห้แต่ว่าเราผ่านกันมาได้แล้วก็คือเหมือนตอนมต้นจะเปลี่ยนไปมปลายใช่ไหมคือนี่เป็นเด็กที่ไม่เก่งวิทย์คณิต แล้วก็แบบเชี่ยจะอยู่ต่อโรงเรียนนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเกรด3 up แต่ก็เพื่อนก็ช่วยกันเพื่อแบบมึงไม่เป็นไรเรามาช่วยกันอย่างนี้อาผ่านมปลายมาได้ใช่ปะมปลายจะเข้ามหาลัยมันเป็นช่วงที่ทุกคนเครียดมากแต่ว่านี่เป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนที่รู้เส้นทางชีวิตของตัวเองว่าเรามีความชัดเจนว่าเราอยากจะไปสายครูเราอยากจะไปมชนะส่วนเพื่อนๆอ่ะยังเคว้งอยู่แล้วเคว้งของเพื่อนอ่ะคือพ่อแม่อะก็บังคับด้วยหมายถึงว่าพ่อแม่ก็มีเส้นทางที่อยากให้เพื่อนไปทำอยู่ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนอ่ะเหมือนไปขบไปบนกันไปบนกันว่าแบบขอให้ได้เรียนที่เดียวกันอ่ะแบบตอนแรกอ่ะคิดทุกคนคิดว่าจะได้อยู่กรุงเทพเพราะว่านี่อ่ะก็เหมือนบ่นกับเพื่อนว่าคะแนนไม่น่าจะถึงหรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทุกคนก็บอกว่านั้นเราก็อยู่กรุงเทพแล้วก็บนกันว่าไปกรุงเทพนะสุดท้ายที่ออกมาก็คือติดมชกันทุกคนเลยใช่แล้วมันจะมีพ่อแม่เพื่อนอยู่สองคนที่เขาไม่โอเคมากๆแบบเพื่อนโทรมาร้องไห้วันประกาศผลในขณะที่เรากำลังดีใจมากๆอยู่อ่ะ
อ่ะ หมด อืม อ่า
เพื่อนร้องไห้มันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงคือเราก็ดีใจมากๆนะที่เราได้มหาลัยในฝันแต่ในขณะเดียวกันเพื่อนน่ะกำลังจมอยู่กับความทุกข์
อืมอืม
จำได้เลยว่าขับรถกันไปบ้านเพื่อนพาพ่อแม่กันไปเลยแล้วก็ไปพูดกันว่าก็เรียนไปด้วยกันนี่แหละเพราะว่าไปอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครดูแลมันอยู่ห่างบ้านใช่ไหมเราก็ดูแลกันเองนั่นแหละมันก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่า น้ำตาไหลที่สุดในชีวิตแล้วใช่เป็นช่วงที่รู้สึกว่าน้ำตาไหล
อืม มันเป็นจุดเริ่มต้นของโลกอีกใบหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็พอจบมหาลัยมันก็จะมีช่วงที่แบบเราได้งานเพื่อนยังตกงานอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
แบบเพื่อนน้อยเพื่อนเข้างานครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอ่ะเหมือนตอนที่เราทำงานครั้งแรกแต่เพื่อนยังไม่มีงานทำ
อืม
ตอนที่เราเจอจุดเปลี่ยนของชีวิตจากเด็กนักเรียนต้องมาเป็นครูอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไม่สามารถเอาปัญหาไปเล่าให้เพื่อนฟังได้เต็มที่เราก็ต้องผ่านมาให้ด้วยตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าเราเอาปัญหาไปให้เพื่อนอะณตอนนั้นคือเพื่อนยังไม่มีงานทำ
อืม อืมอืม
เออถ้าเรายิ่งเอาปัญหาไปเพิ่มให้เพื่อนเพื่อนก็จะยิ่งนอย
อืมอืม
แต่พอเพื่อนได้ทำงานแล้วเพื่อนยังปรับตัวไม่ได้เพื่อนมาสามารถมาปรึกษาเราได้อย่างนี้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น้ำตาไหลกันที่สุดแล้วแต่ตอนนี้ทุกคน
อืม
happy happy แล้วอืมใช่
อืม
ของพี่โบ
อาจจะร้องไห้
คล้ายกันไหมจริงมันจะร้องไห้เวลาพูดอะไรแบบเนี้ย
มันจะเป็น feel ที่เหมือนผ่านอะไรเข้ามาก็คือเพื่อนที่สนิทนะปัจจุบันเป็นเพื่อนที่เริ่มมาตั้งแต่มัธยมแต่ว่าเรามาแยกกันตอนมปลายคือเพื่อนอ่ะเขาเก่งแหละเขาไปสายวิทย์หมดมีแต่เรามาศิลป์คำนวณแล้วพอเรียนจบเพื่อนก็จะไปสายหมอเทคนิคการแพทย์คือ
จริง อ๋อใช่ อืม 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 เออ
ไปฝั่งวิทย์หมดอ่ะเนาะพอเรียนจบเพื่อนดันเก่งได้งานทุกคน
เออ เออ
นี่ของครูเข็มคือได้งานเพื่อนไม่ได้
ครูเข็มได้งานเพื่อนไม่ได้
อันนี้คือในเคสที่เพื่อนได้และเราไม่ได้
โอ
แล้วบางครั้ง้เวลามีการนัดเอาจริงๆภายในใจอ่ะมันรู้สึกอายเพื่อน
เออ อืม
ฉันไม่ได้แล้วเขามานั่งเมาใน field ทำงานเรารู้สึกแบบแต่เพื่อนไม่เคยด้อยค่าเพื่อนไม่เคยถามเลยว่า
อ่า เออใช่ใช่
ทำไมยังไม่ได้เพื่อนไม่เคยถามเลยเพื่อนพยายาม
อืม จริงจริง
enjoy ในหัวข้ออื่นๆแล้วเพื่อนก็ support
ใช่เหมือนเวลาเราเจอกันเราจะไม่คุยหัวข้อที่เราไม่โอเคกันอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่ ฟังครูเข็มเล่าก็เลยจะร้องใช่เออ
ทุกคนจะรู้ทุกคนจะรู้ว่า อุ้ยโอเคเนี่ยคนนี้ยังไม่ได้นะเราไม่พูดเรื่องนั้นเออเราไม่พูดเราพูดเรื่องอื่นแทน
ใช่ใช่ ใช่ อันเนี้ยรู้สึกขอบคุณเพื่อนเพราะว่ามีเพื่อนสนิทแค่นี้แล้วเขาดันเข้าใจ
อืม จริง
feel ในเรื่องงานจนสุดท้ายก็นั่นแหละระยะเวลามาพอเราได้งาน
ใช่ ใช่อืม
คือเขาไม่ได้มายินดีหรอกแต่เหมือนเขาเข้าใจ feel ว่าเออเธอน่าจะรอแล้วแหละเออในที่สุดใช่ใช่
ในที่สุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่นั่นแหละมันก็เหมือนที่พวกครูบอกว่าไม่ต้องรีบใช้ชีวิตปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะชีวิตแล้วก็
อืม ใช่ใช่ อืมอืม
เพื่อนอ่ะจะถูกคัดสรรโดยกาลเวลาเองมันก็จะเหลือคนที่มีคุณภาพจริงๆใช่
ใช่ จริงอืม อืม
โอ้
นั่นแหละจะร้องไห้ค่ะ
ขอทิชชู่ด้วยค่ะ
เฮ้ยแต่จะจริงเหรอพอพูดเรื่องอะไรแบบเนี้ยพอเราย้อนกลับไปอ่ะเออจริงๆ
ไม่พอครูเข็มพูดไงเหมือนพี่เป็นอีกมุมหนึ่งของเพื่อนน้องที่ยังไม่ได้พี่ก็เลยแบบเออเข้าใจ
ใช่ อ่าเออ เออใช่เดี๋ยวเราจะผ่านจุดนั้นกันจริงๆมันจะเป็นจุดที่รู้สึกว่าอุ้ยมันต้องแล้วล่ะอย่างเงี้ยเออ
จริงๆอ่าใช่ใช่
ปล่อยให้เวลาคัดสรร
อ่าเวลา
จริงใช่ปล่อยให้เวลา
ชีวิต
สำคัญใช่
คัดสรรชีวิต
ก็ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือ ได้คำแนะนำดีๆแบบอะไรอย่างนี้
อ่า
อืม
เยอะเลยแล้วหลายๆเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้มุมมองอะไรใหม่ๆจากเรื่องนี้เยอะขึ้น
อืม ใช่มุมมองผู้ใหญ่เนาะที่แบบเป็นเพื่อนเป็นการเล่าใช่เป็นการเล่าประสบการณ์แต่ว่าณตอนที่ครูยังเป็นเด็กอ่ะก็รู้สึกเหมือนพวกเราตอนนี้แหละเออแต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกเราอ่ะก็จะตกตะกอนความคิดได้เหมือนพวกครูใช่
อ่า เป็นการเล่าประสบการณ์ละกันอ่าเล่าประสบการณ์ ก็ใช่ใช่ อืม อืม
ก็สำหรับใครที่กำลังเจอเรื่องแบบนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยก็ยังมีตัวเองเนี่ยที่เป็นเพื่อน
อืม
จริงใช่
ที่ดีของตัวเองอยู่
อ่าใช
ใช่ก่อดตัวเองเยอะๆถ้ารู้สึกว่าวันไหนที่เพื่อนแบบว่าไม่ไหวเราก็กอดตัวเองจบแค่นั้น
อ่าใช่อืม
รักตัวเองให้มากๆแล้วก็
จริง
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ KPAOS Talk ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ